ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะเจ้าค่ะเนาะ พบพ่อกับอมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถคอนโดบีบีตุ๊กตาลายสุดท้าย เขามาจอบเบิ่งกัน เงินเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะเข้าว่าเขาเฮ็ดหยังเก็บเก็บ เมียนของหยังเรียบร้อยแล้วหรือยังจังใดก็บ่รู้เจ้าค่ะ เอา สองเถ่าประเทศหยังกันเจ้าค่ะอาหารเจ้าหาม เอาเตียงเอายังไปส่งชาวบ้านชาวเมืองแล้วเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ย <laughs> ไปยืมเตียงเขามามาคั่วกินพี่น้อง ไปยืมเตียงน้องฟ้า น้องม่านฟ้ามาเฮ็ด หมองเฮ็ดกินนะพี่น้อง พูนเอาไปเข่าไปไหว้หมองเก้ามันหุ่น
เอาเงินเงินเท่า
เอามาหมองใดก็เอาไปไหว้หมองนั่น หอมไปหากัดไก่เขาโลกจะเป็นหนี้เป็นโทษได้
ไล่ใกล้ที่เพชรมาใกล้ผมได้ บอกเปล่าจ้าหายไปใช่
เออไว้หันละ
ส่งเสียงส่งยังพี่น้องเอ้ย ยังเก็บ นี่สิไปแล้วง่าย <laughs> แล้วง่ายก็แบบ สบายดีจ้ะพี่น้องจ๋า
เอาแป๊บมันใหญ่รถเนี่ย
ทำมาง่ายรถทำมาตากแดดครับ
ตากแดด พี่ไม่ไหวขางเฮือนไป ปี๊บทั้งโตทั้งเต้นพี่น้องเอ้ย สองมือแล้วเขายังไม่ได้มาเอา <laughs> เจ้าของเจ้าของเต้นก็ได้ มีแต่เต้นกับโตนั่นแล้วเจ้าของอันเจ้าของน้ำเจ้าของโรงงานน้ำเพิ่นก็ดีดีใจดีเด้อเจ้าค่ะเพิ่นก็ออกออกน้ำแข็งซอยเนาะ
น้ำก้อนที่มาชอบ
น้ำก้อนสิบห้าสอบเพิ่นออกซอยนะเจ้าค่ะออกซอยงาน
ออกซอยลายอย่าง
กระทั่งผูกแขนนั่นนั่นแหละ
แม่นทั้งผูกแขนพ่อ
เอื้อยเพิ่นก็ได้
เขาก็เป็นพี่น้องอะไรพี่น้อง น้ำบ้าว
เรื่องกินนะก็บอกปันไดแล้วพี่น้องเบียร์เราเบียร์กับส่วนมากทั้งลาวเฮานี่ก็สิกินแต่เบียร์พี่น้องเบียร์ก็แค่บ่กี่ลังดอกเจ้าค่ะแต่ว่ามักม่วนเปิดเพลงน่ะคือเต้นอย่างเดียวบ่ค่อยได้จิบจิบจับจับปานใดดอก ก็กินแน่เมาน้ำนั่นแหละเจ้าค่ะ เต้นเขาเจ้าก็บ่ทันได้มาเอา ส่วนอันเจ้าแม่ก็ยังกวดยังเก็บยังกวดบ่ทันแล้วเจ้าค่ะ ขยะกองจืนคืนนะคะ
ไปซื้อพอทาง
บ่ได้ออกหน้าจักมื้อแล้วเจ้าค่ะ
จ้าสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ
เจ้าค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณหลายๆคนเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ออกอยู่ว่านออกออกรถบอกแตงพวงแตงว่านก็ออกอยู่
หลายๆคนที่ร่วมยินดีเงินผูกแขนมานะเจ้าค่ะเนาะส่วนเงินผูกแขนก็ยังอยู่บัญชีพระราชนะเจ้าค่ะท่านเอามาให้อันเจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่เจ้าค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพื่อทุกผู้ทุกคนเนาะที่ฝากเงินมาห่วงยินดี
แต่เฮาก็สิขอขอบคุณอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกรายละเอียดนั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นทุกคนอยากตีพี่น้องเพื่อทุกผู้ทุกคนเลยพี่น้อง ซอยเรียกแล้วก็ฝาก เอาเบิ่งแม่สิกวดให้ก่อน
แล้วก็ขอขอบคุณอีกหลายๆคนนั่นแหละพี่น้องทางอ้ายทาวี อันยังทางอ้าย <laughs> ที่มาวัดเนาะเจ้าค่ะเนาะคนที่อันฝากตุ๊กตาบรายมาให้นางแหละเจ้าค่ะ แล้วก็ของทั้งพี่น้อยแล้วก็ทั้งไอ้บอมอีกหลายๆคนแหละพี่น้องรายชื่อแม่แล้วก็ทั้งพี่นายนำเนาะ
พี่นาย
รายชื่อตกหล่นที่บ่ได้ว่าออกชื่อก็
ทั้งพี่มิตรพี่น้ำหวานเนาะ
ก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะเจ้าค่ะเนาะทั้งพี่น้ำหวานอีกหลายๆคนแหละเพราะว่าเขาเงินเขาก็ทาง
ทั้งเอื้อยใหญ่ทางอังกฤษ
ทางอันสาวร้อยแล้วก็พ่อล่าน้ำทางอำมาลาเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แต่ส่วนรายก็สิเขาทั้งเจ็บพลาหลายกว่าเนาะ
แม่นเพราะว่าบัญชีของเพิ่นเด้
แต่ส่งอันรายชื่อรายละเอียดกับทั้งเจ็บพลา
แม่น สิ่งสำคัญที่สุดก็ขอพิเศษพิเศษแน่นะเจ้าค่ะขอขอบคุณเอื้อยใหญ่เด้อทางอเมริกาเจ้าค่ะที่ให้กำลังใจอำมาลาเนาะโอ้จำเงินจำนวนหนึ่งกับบ่แม่นน้อยๆเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แม่น
ขอบคุณขอบใจหลายเด้อเอื้อย
ก็ไว้ให้นางเป็นทุนเพื่อเฮ็ดเพื่อสร้าง
<laughs> เป็นทุนค่ะเป็นทุนเก็บเจ้าค่ะ
ต่อไป เออ ทุนเก็บเพื่อ
ที่สำคัญก็จะให้แม่ให้แม่นำเนาะเจ้าค่ะเนาะให้แม่ไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีล
แม่ครอบครัวญาติพี่น้องนะพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเบิ่งนางพระหลายทางในก่อนนางตื่นหรือยังก็บ่รู้นะเจ้าค่ะเข้ามาเจาะเบิ่งด้านในก่อน ล่าตื่นได้แล้ว สวยแล้ว ท่านได้เก็บเบิดเป็นผ้ามงผ้าม่านก็ได้ ส่วนนางก็ให้นางพักผ่อนก่อนเจ้าค่ะ นางก็คือสิกินข้าวกินน้ำแล้วเลยล่ะ <laughs> กินข้าวแล้ว เอิ้นออกไปกินข้าวก็บ่ไป กินแล้วเจ้าค่ะ ประมาณนี้แหล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิซอยเขาเจ้าเก็บโตเก็บตังก่อนนะเจ้าค่ะเมียนไว้เตรียมไว้เจ้าค่ะ ว่าเรื่องการใช้จ่ายเจ้าค่ะน้ำแข็งประมาณจักสอบ
เจ็ดสอบ
เจ็ดสอบ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของโรงโรงงานน้ำแข็งออกออกให้สิบห้าสอบบ่ สิบห้าสอบเนาะ น้ำดื่มมีอยู่ประมาณสี่สิบแพ็ค
ละสี่สิบแพ็ค
สี่สิบแพ็คก็บ่หลายปานใดดอกเนาะ
น้ำซุปใหญ่เลยสารบริเอาพ่อ
น้ำตุ๊กใหญ่นะ
ทำทุกแม่ สิบบอกเอามา
แม่น
น้ำซุปใหญ่สิบ
อามาลาสั่งมา
ตุกบ่
สิบตุกนี่แหละ
ตุก
แล้วก็ค่าเส้นค่าโต๊ะบัดนี้
ค่าเต้นค่าโต๊ะก็บ่แพง
ค่าเต้นค่าโต้ยังบริจ่ายกับค่าน้ำ
แม่น
แล้วก็ค่าน้ำแพ็คน้อย
กระเบิดเท่านั้นแล้ว
ก็ค่าน้ำแข็งยังบริจ่าย
เขาไปเอาเขาก็
เดี๋ยวมือแรงลงไปจ่าย
เขาเป็นคนไปเอาเขาก็จื้ออยู่
รวมเม็ดเสร็จเนาะเงินผูกแขนก็ก็ก็พอสมควรอยู่พี่น้องก็พอสมควรก็ได้โอเคอยู่เจ้าค่ะ <laughs> บ่แม่นหารายได้พี่น้องหลายคนก็ร่วมยินดีผูกแขนนำนะตื่นเต้นตื่นตันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณมากมายเลยแหละเจ้าค่ะ
โอ้ แม่ก็ดีใจเนาะขอขอบคุณมากๆนะจ๊ะ บ่แม่นหารายได้พี่น้องแต่
กูไปว่า
<laughs> มันบ่มีหรอกว่าอันงานทางบ้านเฮาเดี๋ยวสิเฮ็ดจัดงานแล้วสิได้กำไรเดี๋ยวบ่มีดอก
นี่
มันจะลุก แค่นาทีเงื่อน
เงินผูกแขนนี่นะ
แม่นเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็แล้วหั่นเด้เฮ็ดแล้วกันแล้วตามฮีตตามคอง
เงินผูกแขนนี่ไล่แต่บ่ทันได้ไปเอาแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนี่นะมาไล่กับ
บวกลบคูณหารก็เสมอนะ
แต่ขนาดคือเพื่อนเท่าในโลกนะยังว่าได้ งบจะมีอันแปดลังว่าได้หกสิบห้าลัง
เพราะคันว่าได้มีงานน่ะ ใช้จัดงานก็สิอัน
เงินผูกแขนก็อยู่ในระหว่างอัน
คือสิเข้าใจพี่น้อง
สี่สี่ถึงห้า
หามื้อสี่
หาประมาณห้าหมื่นสี่นะเจ้าค่ะเนาะ
กับเงินกีบสองล้าน
แล้วก็รวมทั้งอัน มืองานเนาะมือตอนมืองานผูกแขนแล้วก็เข้าบัญชีพระหลากก็บ่ทันได้ออกเอาออกมานะเจ้าค่ะเนาะเดี๋ยวทุกเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ให้นางพระลาตื่นก่อนจังสิพานางขึ้นไปเอานะเจ้าค่ะเพราะว่านางก็เบิดเงินใช้ละ เบิดเหลือเงินสองพันกีบเจ้าค่ะ
อำมาลา
เอา
อำมาลากับทีมงานเฮาก็ซอยหลานซอยน้องเต็มที่เนาะ
นะความว่านางดีใจนะมื้อนะกา เต็มที่ค่ะ
อืม
โปรยเงินนะคะเออ
ปล่อยก็เลยปล่อยไฟดอกปล่อยพี่น้อง
แจกอันคนที่มาซอยล่างถ้วยล่างซ้ำก็หายสุคนพี่น้องอำมาลาก็หายสุคนนะคะคนละแสนละแสนพุ่นโอ้
เจ้าของ เออจ้างเขาเผากะสิหายเท่าใด
จ้างเขาบอกกาฉันเพิ่งจ่ายเขาตะกี้นี่ค่ะ น้องตายให้น้องตายไปแล้ว เมื่อวานความว่าบ่มีผู้ใดอยู่เถียงนาพี่น้องจ้างคนอยู่เจ้าค่ะเออปกติก็มีแต่ยายบุญเนาะก็เลยให้
ก็อยากให้
ยายบุญนะเขามา
เขามาเนาะ
แม่หลายคนก็จะให้ยายบุญเขามาร่วมกับแม่นี่แหละก็ต้องเขามาอยู่แล้วพี่น้อง
น้องเขามาไม่ได้
ก็เลยให้ ให้เด็กน้อยเขาไปเฝ้ากาอยู่หน้าให้
มีดุนกับมันค้นกัน
เพราะว่าเขามาจนเบิ
งานลานทั้งทีเนาะ
ดสุขูสุคนเจ้าค่ะ ขนาดงานผูกแขนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย งานแต่งที่ทำได้ค่ะบอกเจ็ดหมื่นจะคืนค่ะบอกมันกินสแต็กค่ะแอกค่ะสแน็ค
งานลานอำมาลาทั้งทีบ่
โอ้ยต่อไปอนาคตก็จะสิเหลือภัยพี่น้องเอ้ย
จ้ะ เรือกระเซ้าวัน
บ่าวแป๊บ สาววัน
น้องเมย
น้องเม
น้องทำก็จะเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ยเจ้าค่ะ น้องทำอีกยังหลายปีดอก
ช่วยกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยพี่น้อง ยังดีแต่เนาะมีหยันพี่น้อง
ยังดีแต่ญาติเยอะ
สองพยาง
คอยกัน
อำมาลาญาติเยอะไม่ใช่ยุ้ยญาติเยอะนะคะ
ออกแล้ว โอ้ย ที่ที่เอาไปโพสเครื่องปลูกในเฮือนเราอยู่มันเหี่ยวตายเบิด
คุณยายกันก็ออกมาเช้านี่ออกไปส่ง
อื้อ บางอย่างช่วงมือนี่ ทำข้ามสิไปโพส
ตื่นแล้วบอกค่ะเนี่ยแม่สายจวด
บายดีพี่น้อง
ตื่นแล้วบ่
พี่น้องเอ้ยสิเล่าให้ฟัง
อืมเอาว่า
ไปกับหมู่เนาะตอนแรกกับหมู่นั่งลอย ทิมกับบ่ได้บ่ไปน้ำกับบ่บ่เป็นนี่
เฮานั้นเป็นเป็นเจ้าภาพก็ไปแทนเพิ่นอีกเออ
กินน้ำเพิ่น เออ เออเพิ่นนั่นกินน้ำบ่ได้ฮู้จักเลิก ลากออกไปหน้าอำมาลาเล่าอำมาลาได้ฮอดบ่ายสามผัดลากไปโรงงานต่ออีก
ไปนะกิน
บ่ได้ให้เมื่อ
กินนะบ่ปานใดดอกพี่น้องเราเบียร์นะบ่ปานใดบ่ได้แทบบ่ได้โยกซับเต้นจ้า
คืนก็บ่ได้เมื่อก็บ่ได้ลอย
<laughs>
เล่นลอยซ้ายลอยขวาก็เล่นหลัดหน้าหลัดหลังบ่ได้ให้เมื่อ จนแจ้งมือที่สองค่ะ กระเทยกับทักซี่เหลือแต่กระดูกกันละค่ะ เขาเล่นหลัดป้องหน้าป้องหลังอยู่
ตาเราจะได้เขาก็ใส่ก็เบิ่ง
อัน มีการแอปเต้นถอยหลังนะแอปเต้นถอยหลังผลสิลอยนะ ตอนไปมันอยู่ไปหลัดข้างหน้าไว้
มันหูทันได้ปะเก๋นะ
ผู้ทันเบิดสิลอยไปทางไหนกันไหน
<laughs>
เข้ามา กูเขาเป็ดกินถ่ายอยู่ครัวด้วยเจ๊จะออกข้างหลังไปเออพ่อไปกินอย่าไปมันเล่นหลัดทางนั้นวะ
มันหูทัน มันหูทันอีก
เมื่อปฏิได้
<laughs>
หูทันเลยโอ้ยผ่าจูเอ้ย
เขาลุกเขาตอนเขาเมื่อมาตอนเขาสี่ขึ้นมาตีหนึ่งเลยเนี่ยเขาอยากไปเยี่ยวอาหารนะเจ้ามันไปนั่งเผาเนี่ยปวดจุ๊บอยู่ท่าแป้งหนาวคลออยู่บักฮะ ไปนั่งเผาก็ป่วย
มุ่นหมดบ่ได้แต่นี้ไปใช้กับบ่ได้
เดี๋ยวเขาก็มาเอาเต้นละมั้งนี่นะบอกเออว่าเออคำละ
มัน
เดี๋ยวเขาก็มาเอานะ
มันปืนกับ
บ่ยากดอกลูกน้องเขามา
หลังจากนี้ก็สิขึ้นปักซองก่อนพี่น้องขึ้นปักซองก่อนเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ข้างนอกก็ตัดเออข้างนอกก็ได้เอาแล้วนะ
อยู่หน้ากับเขาลง
สิไปเอาขึ้นไปเอาเงินนั่นเอื้อยอ้ายหลายๆคนน่ะที่ร่วมยินดีผูกแขนอวยพรมานะเจ้าค่ะ
ฝากนิดนึงฝากมันอยู่แก็บ
กินกินมักถั่วบ่ละ
ตาย
เขาก็เอามาแต่สวน มักถั่วนะ
เขาฉีดยาเลย
จากแล้วกินหมดลายเลย
แต่ก็สีบ่สีเด้อ
กรอบกรอบ
โอ้เขาก็โคตรน้ำหูอยู่นะ
แต่บ้านท่านน่ะบ่ค่อยฉีดยาหรอก
คันเขานำซื่อๆใครอยู่ ฉีดยานี่ <laughs> ไปฮอดสองวันลบ
กรอบกรอบบักถั่วไปเลย
หยุดกินแต่ปวกปากออกก็ตายเห็นอยู่
หลายคนก็ว่าอำมาลาหายไปไสน้อยังอยู่เจ้าค่ะยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นางหลับยาวนางเมื่อย
เมื่อยเจ้าค่ะนางนอน
เวลามีงานมันเมื่อย
นางผัดนอนเบิดคืนนะเมื่อคืนนี่นะ เพราะว่านางเมื่อก่อนหมู่นะ
ว่า ตอนตอนงานแต่งน้องทรายฉันเนาะยังมีแต่สัจจัดแจงเบิด สองมื้อสองคืนสัมบรินอนมื้อที่สามฉันนอนใครปุ๊บมากินข้าวฉันก็บ่ตื่นฉันสองคืนจังได้ตื่นมากินข้าวนะ มันเมื่อย
คันได้เบื่อแล้วนอนขามมื้อขามคืนคือว่าอะไร
แห่เคยมันแห่เคยไก่มันแห่เคยเป็นเท่าไรกิโล
มีสบ้านอยู่บ้านไหน
งานแต่ละงานน่ะกินบ่ปานใดงานม่วนเฮ้ยเต้น เต้นก็ได้เพลงขึ้นแล้วก็เต้น
ลากเป็นดอก
เอาเบิ่งแหน่เบียร์น่ะแค่บ่กี่ลังเองนะคนเบิดบ้านเบิดเมือง
คนลาวคนลาวมักม่วนเนาะ
อืม
พูดโพว่าเขาเต้นคันบ่แจ้งก็บ่ยอม
เหี้ยใส่
ไก่ขันจึงยอม
โอ้
ไก่ขันแจ้งเพิ่นว่าย้ายพื้นที่ว่าซั่น
ปะปะปะ
ไปไปคำเลย
อ๋อไอ้ครับสักคันบ่แป๊บบ่ไป
ไปโลดไปโลด
นั่นมันจะหาย
ก็นอนไหนเคียวๆอยู่นี่แหละเจ้าค่ะ
เอาสปอร์ตก็ได้
ไปเวียกมาก็สินอนต่ออีกเจ้าค่ะ
มาแต่หา
เมื่อยค่ะ พักผ่อนเอาชีวิตตัวเองก่อนนะคะ ให้มันรอดนะเจ้าค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคำอวยพรมามาทางช่องอมรานะเจ้าค่ะสำหรับสาวลอยและบ่าวอ๋อยนะเจ้าค่ะเนาะ ขอขอบคุณมากมายเลย ทุกๆกำลังใจนั่นแหละเจ้าค่ะ โดยสบายดี